ถ้ารักชาวนาจริงอยากแก้ปัญหาจริงต้องมีพรบข้าวเกิดขึ้นในประเทศไทยทุกอย่างถึงจะแก้ปัญหาได้เราพูดถึงข้าวข้าว ผมนี่เคยไปทวงกระทั่งทวงพ่อค้าทวงรัฐบาลโอ้โหวุ่นวายหมดนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วผ่านไปแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆเรามีข้าวคู่กับแผ่นดินไทยมาตลอดระยะเวลา หลายปีมาตรการที่หลายท่านวันนี้ท่านสสหลายท่านทุกท่านเลยนะครับแล้วผมเชื่อว่าคนในประเทศไทยทุกคนก็เหมือนกันว่าทำยังไงให้ข้าวราคาดี นะครับมันเป็นความรู้สึกที่ทุกคนก็มีมาตรการต่างๆมาที่ที่จะเสนอ แต่ผมเห็นว่านั่นมันคือมาตรการ แต่สัจธรรมเลยมันไม่มีครับ คำว่าข้าวเป็นคำที่เรารู้ว่าต้องกินข้าว แต่ในทางปฏิบัติของรัฐบาลข้าวไม่มีกฎหมายรองรับ สิ่งแรกที่จะต้องทำให้การแก้ปัญหาข้าวต้องมีพรบข้าวเกิดขึ้นกับประเทศนี้ และมีการปฏิบัติตามกฎหมายวันนี้ที่ผ่านมาหลายร้อยปีหลายสิบปี เป็นการทำงานตามนโยบายรัฐบาลแต่ไม่มีกฎหมายที่กำหนด พรรคภูมิใจไทยในสมัยที่แล้วก็เคยเสนอเรื่องพรบข้าวนะครับการแบ่งปัน ผมเรียนท่านประธานว่าผมเนี่ยคิดแปดเดือนเต็มๆหลังจากมาประท้วงทวงเงินให้ชาวนาก็กลับไปคิดตลอดเวลาว่าทำยังไงจะแก้ปัญหาข้าวได้ บังเอิญผมเป็นนายกสมาคมชาวไร่อ้อยผมก็ล้อมาจากอ้อย แล้วผมก็อยากให้กฎหมายฉบับนี้เข้าไปสู่สภาแล้วมีการมาถกกันแต่บังเอิญมันเป็นกฎหมายที่จะต้อง ใช้นายกรัฐมนตรีรับรอง เพราะมันเกี่ยวข้องกับพรบการเงิน แต่ที่ผ่านมารัฐบาลนี้แล้วก็ไม่ได้มีการรับรองเพราะฝ่ายราชการประจำเองนะครับเห็นคัดค้านตลอดเวลา ดังนั้นการที่เข้าช่วยเหลือโครงการต่างๆมันก็เป็นแต่เพียงการแก้ปัญหาชั่วคราวแต่ไม่ใช่การสร้าง สร้างกลไกในการที่จะแก้ปัญหา ไม่ได้เริ่มต้นจาก ให้มีองค์ก่อนมีข้าวมีกฎหมาย เราพูดถึงโครงการช่วยเหลือต่างๆมันมันไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้ ได้แต่เป็นมาตรการชั่วคราวมาตรการช่วยเหลือแต่มาตรการหลักมันต้องมีพรบข้าวที่เรา พูดคุยกันในครั้งนั้นก็คือว่าลักษณะชาวนาเนี่ยนะครับผมโรงสีหนึ่งโรงสีชาวนากี่ไร่กี่จำนวนเท่าไหร่ เพราะข้าวเนี่ยผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องตัวเลขหลายท่านได้พูดไปเยอะ นะครับ แปดพัน บาทต้นทุนของชาวนานี่ยังไม่ได้คิดค่าตัวนะครับยังไม่ได้คิดค่าแรงงานนะครับที่ที่พูดพูดกันนะมันแค่ค่าเครื่องจักรกับค่าปุ๋ยค่าน้ำมันแต่ของชาวนายังไม่ได้พูด แปดพัน น่ะชาวนาแทบไม่เหลืออะไรแต่โรงสีได้ประมาณเก้าร้อยกว่าบาท เก้าร้อยกว่าบาทและยังมีสิ่งของที่เหลือ ขนส่งออกได้ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท แต่คนขายข้าวถุงประมาณ ห้าพันสองร้อย มันก็เป็นไปตามลักษณะนี้แต่ในการในพรบข้าวที่เราจะทำก็คือเป็นการแบ่งปันผลกำไรเท่าไหร่มีกองทุนชาวนาแล้วก็ที่สำคัญโรงสีเอาไปขาย ต้นทุนโรงสีเท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่ก็เอามาแบ่งปันผลกำไร ซึ่งต่อไปโรงสีก็อาจจะเป็นผู้ขายข้าวถุงอะไรก็แล้วแต่แต่มีระบบกฎหมายควบคุมไม่ต้องมาเรื่องความชื้นเพราะว่าคุณ คุณก็ สามารถให้มีโรงอบมีอะไรต่างๆแล้วก็กำหนดพันธุ์ข้าวแล้วรัฐบาลก็ควบคุมกลไกทั้งระบบ ข้าวเก็บ ตั้งเงินกองทุนขึ้นมาครับแล้วต่อไปเก็บไปตันละสิบบาทชาวนาห้ารัฐบาลห้าแล้วไม่ต้องไปช่วยเหลือแบบที่มันเททิ้งไปในแม่น้ำเททิ้งไปในแผ่นดินนี้ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ เราต้องยอมรับความเป็นจริงครับว่ามันไม่เกิดผลประโยชน์แต่นี่ตั้งกองทุนไปเลยครับห้าหมื่นล้าน ไว้เวลาที่ราคาข้าวมันตกลงแล้วที่สำคัญนะครับถ้าเป็นระบบนี้ก็จะมีการมีกฎหมายจัดการอย่างชัดเจนสามารถแยกแยะได้ข้าวปัจจุบันนี้ ยี่สิบกว่าล้านตันมีข้าวนาปังหกล้านตันเขาเรียกข้าวไวแสงก็ไม่ไวแสง สิ่งที่อยากจะบอกอีกคือในอดีตนะครับเดือนสิบข้าวถึงจะออก อาจจะท้องปลูกตอนไหนไม่รู้ท้องตอนนี้แล้วก็ตะวันนี่ยังอ้อมข้าวเขาถึงบอกตะวันยังอ้อมข้าวให้เกียรติกับข้าวแต่เดี๋ยวนี้เป็นข้าวไวแสงหรือไม่ไวแสง ปัญหาก็คือว่าจำนวนจำนวนใช้ไม่ว่าจะในเรื่องอุตสาหกรรมเรื่องอะไรก็ตามรัฐบาลกำหนดได้ถ้ามีองค์กฎหมายเป็นรูปธรรม มีความชัดเจนว่านี่คือชาวนา แต่ไม่ใช่พูดอย่างปัจจุบันชาวนาเราเราช่วยเหลือชาวนาผ่านโรงสีผ่านแบงก์ผ่านอะไรต่างๆองค์กรชาวนาที่เป็นตัวเป็นตนมันไม่มีทำระบบนี้เขียนกฎหมายขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันเกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวนาจริงๆถ้าไม่เริ่มต้นจากทำข้าวให้เป็นกฎหมายก่อน ทุกอย่างทำไม่ได้หรอกครับ ผม รู้จักราคาข้าวมาตั้งแต่เป็นเด็กผมไม่ใช่ลูกชาวนาแต่ผมทำนาครับทดลองทำมาแล้ว นะครับทำอ้อย ผมพูดถึงระบบแค่เอาให้มันถูกต้อง ระบบการเพาะปลูกที่ว่าเพิ่มผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ อุตสาหกรรมก็ไปส่งเสริมเรื่องอุตสาหกรรมเกษตรก็ไปดูแลตรงนี้นะครับองค์กรของเขาเขาก็จะดูแลตัวเขาเองได้แล้วก็มีกฎหมาย พูดแบบตลกตลกครับท่าน ใช้ควายไถก็ยาวประมาณแค่นี้ มาเป็นรถไถนาของญี่ปุ่นทุกวันนี้ก็ยาวแค่นี้เราไถกันมาเป็นร้อยปีแค่ศอกกว่าๆเลยนั้นไปเป็นดานเป็นถนนหมด ปุ๋ยก็ต้องเพิ่มทุกอย่างต้องเพิ่ม แต่การทำไร่อ้อยผมทำอ้อยนะครับการทำไร่อ้อยใช้วิธีการระเบิดดินคือใช้ตัวไถให้ลึกๆเป็นรถไถจากบราซิล สามารถปลูกข้ามแล้งได้วันนี้รัฐบาลแค่ส่งเสริมการผลิตเนี่ยครับ ราคาข้าวเรื่องราคาการใช้ปุ๋ยต่างๆเนี่ยมันจะถูกลงอีกเยอะ แค่ระเบิดดินทั่วประเทศนี่นะครับก็ อ้อยยังปลูกข้ามแล้งได้นี่นี่พูดแบบชาวบ้านแบบง่ายๆแต่ทุกอย่างมันต้องมีองค์กรที่ชัดเจนทำตามกฎหมายเดินไปแล้วก็ทุกอย่างก็เข้ามาสู่การแก้ปัญหามีสถิติมีวิธีการแล้วชัดเจนมีแผนมีระยะงานโดยใช้กฎหมายเป็นตัวกำหนด ผมก็อยากให้สภาแห่งนี้เอาพรบฉบับของภูมิใจไทยเนี่ยครับหรือว่าท่านจะว่าไงก็เอาให้มันชัดเจนแล้วนำสู่ ให้ไปเป็นกฎหมายนี่ถึงจะเรียกว่าเป็นการทำงานที่ชัดเจนดีกว่าเราถกและพูดผ่านไปนะครับผมเรียนด้วยความเคารพนะครับไม่ว่าจากทุกพรรคการเมืองผมว่าน่าจะทำเรื่องนี้